กินลูกหนู
นูนูอยู่ฮันนูมานู
กินไก่กินหวะ
กินเลย
โอ้ กินหนูสดๆว่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่หมู่บ้านไข่ยางนะคะ แล้วจะมาดูวิถี การ เขาเรียกว่านวดข้าวเนาะ นวดข้าวก็คือปอกข้าวนั่นเองเนาะ ก็ที่นี่นะคะ ที่หมู่บ้านไข่ยางเนี้ยคือยังธรรมชาติยังแบบคือทำนาเนี่ยคือจะช่วยกันนะคะ คือเอาแรงกันแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นนาพี่หอมเนาะ พี่หอมก็ไปเอาแรงเพื่อนบ้าน แล้วก็เพื่อนบ้านก็มาเอาแรงนะคะ ช่วยกันทำแบบ คือแบบเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะที่แบบมีมานานแล้วแบบนี้นะคะ แต่ทำไมนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามพี่เขยพี่หอมดูนะคะว่า ทำไมถึงเอาแรงกันทำไมถึงไม่ใช้เครื่องนวดนะคะ ซึ่งใช้เครื่องนวดอะที่เชียงตุงอะมีมาหลายปีแล้วนะคะ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่หมู่บ้านขยางเนี่ยยังเป็นวิถีชีวิตเดิมๆอยู่นะคะ ที่แบบเอาแรงกันแล้วก็ช่วยกันทำไม้คนละไม้คนละมือแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าจะมีใครบ้างเนาะแล้วก็ จะมาช่วยกันทำนาที่หมู่บ้านขยางนั่นเองนะคะ ไปชมกันค่ะ ไปชมวิถีชีวิตที่หมู่บ้านขยางกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือนาของพองศรีพองศรีจะพาน้าไป ชมนะคะ พาพวกเราไปชม เอ้ยยายายา แค่จื้อไป พองศรี
เมื่อไรก็เมื่อในซุปไข่นี่แหละถอดไข่อะก็ซุปแค่แบบนี้เมื่อละอะไรก็ไม่ชอบอันนั้นเมื่อไหนก็
<laughs> เมื่อ
เดี๋ยวอย่างง่ายแต่อัน
นี่นะคะ
เลย
ก็ <laughs> รีคนไป ตอนแรกก็บอกว่าจะมาช่วยนะคะ แต่ว่า <laughs> แต่งตัวมาสักขนาดนี้ไม่น่าจะมาช่วยเคียบขามาแล้วนั่น <laughs>
จะไปนี่หรอก
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยไปช่วยเขาเนาะ โอ้เขาจะมากินข้าวก่อนว่ะ เขาจะมากินข้าวก่อนนะ ตอนนี้พักเที่ยงก่อนเนาะ พักเที่ยงก่อนเมื่อ นามีกี่โขมีกี่กองนี่พังซีจังโห มีกี่กองนี่ มูหรอสองสาม ขามตังนาผมใจไหมนะ ตังนาดูมันใจไหมนะ
เออ
ฮะมีกี่กองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกองอะ เจ็ดแปดกองสนอเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวให้เฮ็ดพักไหมเนี่ย ไอ้ขี้กาย
โอ้ย
<laughs> มีอะไรบ้างนะคะอันนี้
เฮ้ยไปแล้วมีไส้กรอก
เป็นซัง มีไส้กรอก
อันนี้
มีของกินอะไรบ้างไปดูนะ
ผักตัว แกงถั่วพูใส่ไก
อ๋อ แกงถั่วพูใส่ไก่เนื้อไก่นะคะ
่
มีข้าวเจ้า แล้วน่าจะน้ำพริก
น้ำพริกตัวเน่าเนี่ย
ถั่วเน่า ถั่วเน่าแหมถั่วเน่านะคะถั่วเน่าของเจ๊เหมยเมืองยอง นี่อะไรเนี่ย อ๋อมะยม ต้องมัดเอาเดียงมา
เดี๋ยวมาฟิกกันเขา
อย่างสักเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
เฮ้ย
มะระหวาน มะระหวานนะคะ
จับมีในแค่ปะมีกูเลย
อันนี้ขี้ปลาคั่ว
ไปไปไปก็อยากไปนะ
ขี้ปลาคั่วใส่ไข่นะคะขี้ปลาไม่ใช่เป็นขี้นะก็คือเนื้อที่เขาหมักกับพริกนะคะ
แม่ที่เอากระบองเพชร
อะไรพี่เสียมาเฮือน
ไม่ทัดตักอันนี้ทางอันนู้น
มีไหมคะ ตักเข้ามาเลย อันนั้นหวานหน่อยนึง ไข่มันสวยหน้าเป็นซื้อละ
ใช่วะ
ฮัลโหล
กินแน่กินแน่กินหวานหวาน
อะไรกันทางหน้าบ้านอ่ะ
กินข้าวกลางหน้าหวานน่ะ กินหวานหวานวะ
เปิดมา
กินแน่กินแน่ กินได้ลอย
ป้าไข่
เอาเด้อวางนี้เอาเด้อ
อยู่หันอยู่หันหัน ฮะ
เปิดเลยข้านก็ผมกินอย่างวันนั้นแล้วแต่เปิดอันนี้แหละ
เป็นมีอันเตยกันนะ มันเป็นกระตินแดงของเมืองฮาวาเมืองไทยอะ
เอออมเตอร์เนี่ย
เ
อ่ะ
มันหลักปล่อยมันขึ้นชื่ออะไร
มา
ของเตเข็นภาษาพม่านะ
ยังนักปล่อยช่าง
ตินแดง
หนูให้การโน
เปิดด้านนี้นะ ช่วย
เปิดดู
นั่งนั่งนั่งไข่รุ่น เปิดแล้ว
พอแล้ว อ่า เขาไว้มากันไว้เขาไว้เขาไว้หยิบมาปะนั่นอีกกัน
ไหวเรียกกัน
ไปเลย
ประเทศเราเนาะ
ไหน
เป็นเครื่องยาต้นไม้ว่ะนี่
นี่ยาต้นหมา
ป้อนเนี่ยพี่ปั่นป้อนนั่นมาอย่างจะเดี๋ยวจะหลวงมาคือได้
ยัง
คือเล่าคือ
มันก็
แค่ไปเลย
ย้ำกันเป็นยังไงวะ
ยาต้นไม้เอาไปทำให้ยา
ถ้ายอมมันอยากเหรออันนี้
นี่นั่น
ให้ยาสิเด็กว่ะ
ยาเสลดเนี่ย
รับจะได้
ยาต้นหมาต้นหมายังไม่ลงไม่ปอกเนี่ย
ตั้งอย่ามากั
<laughs> เฮ้ยจิคู่ละ
มาตัวแต่
เอาไปเอาทางอ่ะ
ยาต้นหมา
เอาเลยอะไร
จังมัน ลมตะโรจากเหมือนต้นหมา
ผมยาต้องซื้อนี่เฮ็ด
<laughs> ลมเด้อ
นิ่มใจกันเนาะเนี่ยแต่อันไหนอ่ะ ฮะ
ไหนมาต่อฉีกตัวเรา
กำลังอ่ะ โมมาหมุนหมุนเจ้าตื่น
เสือ ต้นไม้มันนิ่มใจกะ <laughs> ต้นไม้เคยโลมามันใจกะสุกว่าเบา
นั่นแต่อันนั้นตดแล้วก็ดมได้แล้วหลังเหมือน
ยก กิน
เป็นลายมันน่ะ
นิยมกินเหล้าอะไรนะเราไปดูนะ
ไอ้เจียวไส้โลลาวลา
รอจากนี้
หนูว่าคือวันอยู่นั่น
ห้างมีที่ขึ้นยังนะ
อีสีน้ำเมือง
อันนี้เหล้าสตรอเบอรี่ <laughs> เหล้าสตรออะไรนะ
เอาไอ้
แม็กเนาะ
ก็วันนี้เงียบตามเลยเนี่ย
นี่เหล้านะคะเหล้าขาวนะคะที่เชียงตุงจะนิยมกินเหล้านะอันนี้ไอปีเราช่างเนี่ย
เราขาว
เหล้าขาวข้าวเปลือกข้าวสาร
ข้าวสารน่ะ
ข้าวสารนะเหล้าข้าวสารนะคะนิยมกินแบบนี้ไม่ได้กินแม็กนะ ไม่ได้กินแบ็คเอ้ย เหล้าแบ็คอะไรไม่กินนะกินนี่แหละ
เราขาว
ขวดหนึ่งก็คือเนี่ย
สองเหง
เก่า
ขวดหนึ่งเห็นเก่าแก เห็น2,000 จาดนะคะ2,000 จาด
กินได้ซาลาเปา
ยกเลยยกเลย
ได้ตั้งกินจริงหรืออ่ะ
เรา นี่เขาจะยกแล้วนะ
เราหนึ่งอันมาปัน
ปาก
ไปรวมถึงใน
สองเหงไปไหนกามันซื้อกินได้
ใช่
ผมกินคือกินที่
ใจแช่หายติ๊บอีตับตันหวน
มันมีแห้งเนาะมีไหนก็กินนั่นกินอ่ะ
<laughs> ถ้ากินขวดนี้หมดนี้
ห้องไว้เมื่อเนาะ กูเรียกเขาเอาตั้มตมาปันเนี่ยแต่กามันจะ
นอกเลย <laughs> เราขาว
มันคำมาจังบัดกล่องอ่ะ
ว่า
อีเดียวนี่มาอะวะ
อีเดียวมาแต่กะ
มาตัว
อ๋อลามากันกะ
กำ
มาผมดูกัน
กินหนัง
ลูกอ่ะเนาะคันลูกอ่ะ
มามันด้วย
เอานะ
เอาฮะ
เอาพ่อนะ
คนตั้ง ได้เขาขับสุก
เอา
ก็เมาแต่
สังงามเท่านั้นนะ
เกี่ยวเดียวแกว่า
ไปได้หลังหัว
นี่เอาแรงกันนะคะ
นี่อัน
เอาแหงเอาแหง
อร่อยอ่ะ
ฝนก็ตกลงมานะคะเมื่อกี้ อ่ะใส่
น้ำมันในนะ
แน่ในน้ำมันกะเฮือนน่ะนะปีพ่อห้อเนี่ย
เหมือนปลามันเบิกอ่ะ ไอ้ของตั้งยำตั้งนั่นหรอกอ่ะ ต่อไป น่าจะปลอกตัวปลอกอ่ะ อันน่ะส่งเขาหลุกเพชรเขาเอาการหนูตั้งหลังไหนอะไรขึ้นไปเนาะ
ไอปีนี้ได้เขานำมา
นี่ยอมที่หนึ่ง
ยอมมาตุปอกกี่ก้องเนี่ย
ของมันเตะ สองกอง
12 กอง อ๋อ ลดไปเยอะเลยนะ ปีที่แล้วได้100 ถุงนะคะปีนี้น่าจะได้ประมาณ6 ถึง 70เองเนาะ โอ้ มันฝนตกเนาะเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกนะคะ ทั้งวันเลยเมื่อวานก็ตกเมื่อวานก็แดดออกเนาะวันนี้ก็ตกอีกแล้ว นั่น เอาของกินอร่อย
ไว้มา
เบียกอ้อย <laughs> อ้อยอะค่ะอ้อย โอ้ยอยากกินอ้อย ไปสั่งนะนะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
เดี๋ยวจานแทนมา ร้านเป็นไง
มันมากินป่ะนะ
นี่นะของนี่นะ
ทำไม เสียเพิงมันน้ำท่านี่ปอกกองนี่ก็เลี้ยวกันนี่ มันใจไม่ถึงว่าปอเมือ ปอเมืองสองกองอ่ะ พี่หอมบอกว่าที่ทำมือนะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรเนาะก็เพราะว่าจะเอาเพิงนะคะเอาเพิงไปเฟิงหรือว่าฟางเนาะไปอ่อยวัวนะคะก็เลยต้องตีแบบ นี้นะคะต้องตีแบบโบราณเนาะต้องตีแบบดั้งเดิมแบบนี้นะคะ ถ้าไม่นั้นก็ใช้เครื่องจักรก็คือ ได้อยู่แต่ว่าเราจะไม่ได้เฟิงมาอ่อยวัวนั่นเองนะคะเพราะว่าเฟิงมันจะแบบ ไม่เป็นมัดเนาะ ก็เลย ต้องตีมือเอานะคะเนี่ยตีมือทั้งหมดเลยเนี่ยก็มาช่วยเอาแรงกันนะคะ น่าจะเสร็จวันนี้แล้วนะ จักรใหญ่นะคะก็คือเครื่องนวดข้าวใหญ่นั่นเองเนาะ ก็คือเสร็จไป3กองนะคะ ที่เรา แต่ว่าเราป้อมือก็คือนวดมือเนาะก็ ประมาณกองหนึ่งนะคะที่ช่วยกันถ้าเกิด ไม่เอาเครื่องนวด ใหญ่ช่วยนะคะวันนี้อาจจะไม่เสร็จเนาะ ก็กลัวฝนจะมาอีกนะคะก็ต้องเอาให้เสร็จวันนี้นะคะ ที่เคยบอกว่าให้ใครนะแอน
เอียน
กินลูกหนู
นูนูอยู่ฮันนูมานู
กินไก่กินหวะ
กินเด้
โอ้ กินหนูสดๆว่ะ โอ้ นี่นะคะเขาจะเอาหนูไปกินนะคะ แม่หนูลูกหนู จิ้มกับน้ำจิ้มเจ้าว่าจะให้กินนั่น เฮ้ย
นี่ ลูกมันน้อยๆก็มีนี่นะ
มันกินน่ะ
แต่หนูยุ่งเลยยุ่งเลย
เฮ้ย
ถ่ายเนี่ย
เฮ้ย โก โก
กาหมู
สี่กองเองนะคะที่ใช้เครื่องจักรใหญ่
น้องป่าฮาซิบะต้มหนังเนี่ยเนาะ
เขาไอ้คุณสองคุณ
พักกินส้มตำนะคะพักกินส้มตำ
กินได้หนูวะ
<laughs> โอ้ย
อะไรจะถามนะ
แซ่บ
ดอก
โอ้ย ขอไปชิมส้มตำก่อน <laughs>
โอ้ผักกาดปีมากับกันนะวันเนาะ
อร่อย หวาน กินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็กินอ้อยนะคะมันถึงจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแก้เผ็ดได้เนาะ อันนี้อ้อยเล่มนะคะกิน <laughs>
ปันเจ้านากา
อ้อยทำไมเปรี้ยวอ่ะ กินอ้อยที่นาอร่อยมาก
นี่นะคะก็จะเป็นพี่น้องแอนนะคะที่มาเตี่ยงข้าวนะคะก็ค่าเตี่ยงข้าวก็จากในนาไป บนถนนนะคะก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่เนาะก็ประมาณ200 จาร์ดนะคะ200 จาร์ดก็ประมาณ3 บาทเท่านั้นเองค่ะ
หนึ่งนะจากตรงนี้แล้วก็ไปตรงถนนข้างหน้านะคะ2 ปาก ประมาณ3 บาทเองอะ ค่าแรงแต่งข้าวนะคะถ้าไกลก็ระยะไกลก็400 จาร์ดเนาะ
ก็มาหนีเที่ยวใส่กัน
นาเสร็จแล้วนาเสร็จแล้ว หมอยกันอยู่วะนี่ ไม่หมอย <laughs> ไม่หมอย <laughs> ได้อีกนะ <laughs> ยังไม่หมอยกันยังไม่เหนื่อยกัน เหนื่อยก็ต้องสู้ <laughs> เหนื่อยก็ต้องสู้นะคะลูกชาวนา ตอนนี้จะมาถามความรู้สึกของพี่หอมนะคะเสร็จนาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ
ใจดี
ใจดีอ่ะ
อืม
หมอยอ่ะ
หน่อย
<laughs> หมอยอะค่ะ ปีนี้ลำบากไหมหรือว่า เหมือนเดิม
ก็ลำบาก
ไม่ค่อยลำบากเนาะ
มีเพื่อนเพื่อนมาจ่อยกะ
มีเพื่อนๆมาจ่อยก็คือมีเพื่อนๆมาช่วยนั่นเองนะคะ
เขาปวดหัวเนาะ
<laughs> ตกลงลำบากอะหรือว่าไม่ลำบาก
ใจเด็ก ยุ่งยิ่งดอกตุ้มตักนายเรามอยนายก็ ลำบากก็อดเอาแก
ลำบากก็อดเอานะคะนี่กำลังกินข้าวกันอร่อยอร่อยนะคะ
น้ำหูน้ำตาใส่ต้อง
<laughs> เพราะว่าลูกเคย หมอเฮ็ดหน้าเนาะอะไรอยู่อ่ะ
ได้นะ
ไม่นะ <laughs> ไม่ได้นะคะต้องทำนาเป็นนะคะสิ่งแรกต้องทำนาเป็นเนาะ <laughs> อะไรลูกเคยเมืองไทยอะหรือว่าใครอะไรลูกเคยตั้งเฮา
กามบานอ่ะ
เอากามว่าเอากามว่านะคะก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะ <laughs> มีสิทธิ์อยู่หนุ่มไทยยังมีสิทธิ์อยู่นะคะ <laughs> เนี่ยชาวนา เสร็จวันนี้นะคะก็สบายใจนะคะ
หน่อยเมืองไทยเอา
ปีนี้เขาแพงกว่า
ปอแปลงเตยเดียว
แพงแต่ ไม่ค่อยแพงนะคะ ก็ยังถูกอยู่นะคะเสร็จนาแล้วสบายใจนะคะเวลาเสร็จนาก็จะไปมาช่วยกันเสร็จแล้วก็จะไปฉลองกันกินแบบ กันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะก็วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะในทุ่งนาที่
ปลากำปลา เอาแล้วเพลงก็ได้
หมู่บ้านขยางนะคะได้เห็นบรรยากาศการนวดข้าวหรือว่าการช่วยกันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเอาแหงเนาะเอาแหงซึ่งกันและกันนะคะก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะก็อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตที่ดั้งเดิมนะคะแต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะจะค่ำแล้วนะคะวันนี้ใหม่ก็จะนอนที่หมู่บ้านขยางนะคะแล้วก็จะมาดูวิถีชีวิตในหมู่บ้านขยางนะคะแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะกลับแล้วเนาะโอเคค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะถ้าเกิดอยากเป็นเคยเชียงตุงต้องทำนาเป็นนะคะโอเคค่ะก็ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย